สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมอุ่นเครื่องนะครับที่เกาหลีใต้บาร์เซโลนาวันนี้มีโปรแกรมนะครับก็ถือว่าซ้อมเกมรุกเลยนะครับเพราะว่าจบไปด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนา7-3นะครับแต่ว่ายิงกันรวม2ทีมเนี่ย10ลูกเลยนะครับ ก็ในรายละเอียดเกมวันนี้มีอะไรกันบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่าเริ่มที่11ตัวจริงกันก่อนนะครับ ฝั่งบาร์เซโลนาวันนี้ก็ ต้องบอกว่าชุดครึ่งแรกเป็นตัวจริงที่ดีขึ้นกว่าเกมกับโกเบชัดเจนนะครับวันนั้นจะเป็นชุดผสมในช่วงทั้ง2ครึ่งเลยวันนี้ครึ่งแรกเนี่ยประตูก็โจนกาเซียนะครับหลัง4คนก็คูบาซี่คู่เราโคแบ็กซ้ายบาลเด้แบ็กขวาคุนเด้กองกลาง3คนเปรี่คู่เดยองกลางรุกเป็นโอโมปีกซ้ายราฟินยาปีกขวายามาลและศูนย์หน้าตัวเป้าเป็นเลวานดอฟสกี้นะครับ ส่วนทางฝั่งของโซเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขา ก็จะไม่ได้มีดาราอะไรมากในทีมชุด 11 ตัวจริงนะครับถ้าที่เราคุ้นกันเนี่ยก็จะมีเจสซี่ลินการ์ดเป็นกัปตันทีมในทีมชุดนี้เลยนะครับใส่เบอร์ 10 เล่นกลางรุก ในเกมวันนี้นะครับแต่นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นในประเทศของเขาส่วนใหญ่นะครับแล้วก็จะมีแบ็กซ้ายนะที่คุ้นชื่อก็คือคิมจินซูเล่นกับฮอฟเฟนไฮสมัยที่เขา peak ๆนะครับแต่นอกนั้นก็ไม่ได้มีชื่อดังอะไรมากนะครับภาพรวมเสร็จตัวจริงก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็รูปเกมนะครับใน ถ้าว่ากันถึงทั้ง2ครึ่งเลยเนี่ยผมมัดรวมเลยแล้วกันผมมองว่าเป็นเกมที่ก็บาร์เซโลนาเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับในทั้ง2ครึ่ง โดยจุดที่เรามาโฟกัสกันดีกว่าเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของ ในสภาพความฟิตนะครับที่ผู้เล่นเนี่ยก็ดูจะมีรูปแบบในการเล่นต่างๆที่ดูดีมากขึ้นจากวันกับโกเบนะครับที่ อย่างวันที่เจอโกเบเนี่ยครึ่งแรกอาจจะเล่นกันไม่ค่อยออกบ้างจบเสมอ 0-0 ในครึ่งแรกอะไรเงี้ยนะครับแต่วันนี้ก็คือมาโหดมาเข้มข้นกันตั้งแต่ในช่วงแรกเลยนะครับซึ่งใช้เวลา 15 นาทีเนี่ยบาร์เซโลนาก็นำได้2ลูกเลยในวันนี้นะครับนาทีที่7เลวานดอฟสกี้ยิงนำไปก่อนแล้วก็นาทีที่14ยามาลยิง ลูกที่2เข้าไปนะครับส่วนเกมหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมาผ่อนเกมลงมาบ้างสำหรับทางบาร์เซโลนานะครับจนโดนตีเสมอกลับมาจากจังหวะที่ กำลังจะเปลี่ยนรับเป็นรุกแหละครับแต่ไปเล่นกันไม่ละเอียดนะครับโดยดอกแรกกุนเด้สกัดมาพลาดก่อนนะครับมาที่ยามาลซึ่งบอลก็จวนตัวทำให้ยามาลตอนแรกจะพลิกเล่นต่อเนี่ยก็โดนทางผู้เล่นของโซน ดักไปได้นะครับเป็นคิมจินซูที่ดักแล้วก็มาเปิดเป็นวุกชูยองยิงนะครับตีไข่แตกกลับมา 1-2 นะครับเกมหลังจากนั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะมากลับมาตึงกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยความห่างสกอร์ที่ลูกเดียวนะครับซึ่งบาร์เซโลนาความจริงมีโอกาสจะหนีห่าง ไปเป็น 3-1 ก่อนจบครึ่งด้วยนะครับตอนแรกนาที 44 เนี่ยแต่ก็ทำไม่ได้จากจังหวะที่โอโม่เนี่ยทิ้งโอกาสทองเลยนะครับที่ได้แปรแต่ยิงหลุดเสาออกไปนะครับซึ่งพอจังหวะนี้ทำไม่ได้เนี่ยพวกเขาก็มาโดนลงโทษตีเสมอนาทีที่ 45 พอดีเลยนะครับจากแอนเดอร์สันปีกขวานะครับแทงมาแล้วก็เอาอาหรับนะครับหลุดเข้าไปยิงเป็นประตูนะครับเป็น 2-2 ซึ่งตอนแรกนะก็คิดว่าจะจบแล้วด้วยเสมอไว้ก่อนในช่วงครึ่งแรกนะครับแต่กลายเป็นว่าบาร์เซโลนามีทีเด็ดของ ลามินยามาลนะครับมายิงประตูที่ 2 ของตัวเองนะครับแล้วก็เป็นประตูที่ 3 ให้กับบาร์เซโลนาในช่วงทดเวลาปลายครึ่งแรกเลยนะครับทำให้ในลูกนี้เป็นลูกที่ไคลแม็กซ์จริงๆของครึ่งแรกนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกไปที่บาร์เซโลนาเนี่ยก็นำอยู่ที่3-2นะครับถ้าพูดถึงเกมรุกในช่วงครึ่งแรกนะผมว่าก็เป็นมาตรฐานที่เขาควรจะเป็นนะครับเล่นกันได้ดีโดยรวมทุกคน เลวานดอฟสกี้มีประตูยามาล2ประตูนะครับลาฟินยาแม้ไม่มีประตูแต่ส่วนร่วมกับเกมก็ค่อนข้างโอเคดานิอัลโมนะครับถ้า พูดถึงการเล่นร่วมเนี่ยโอเคนะครับจะมาเสียหน่อยก็คือลูกที่ยิงหลุดเสาที่ความจริงควรจะใส่สกอร์ให้ได้เนี่ยลูกนี้ทำให้เขาอาจจะดู drop ไปหน่อยในช่วงครึ่งแรกมันเสียตรงนี้เป็นนิดนึงนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยผมว่าก็เป็นมาตรฐานที่ฤดูกาลที่แล้วบาร์เซโลนาทำไว้เนี่ยก็คือเกมรุกจะประมาณนี้นะครับครึ่งแรกได้เห็นค่อนข้างดีเลยนะครับส่วนการครอบครองบอลในแดนกลางก็ผมมองว่าทำได้ดีนะครับเปดี้เดยองเนี่ยค่อนข้างต่อเนื่องเกมได้ส่วนใน part เกมรับเนี่ยก็เล่นสไตล์เดิมอยู่นะครับคือเล่น high line หลังดันสูงเวลาเป็นเกมรุกนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยก็การเสียประตูเนี่ยก็ต้องบอกว่าความละเอียดในครึ่งแรกนะอาจจะน้อยไปหน่อยในลูกนะอย่างที่เสียลูกแรก ตรงยามาเนี่ยไปคิดช็อตหน้าเร็วไปหน่อยนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเลยเสียไปถึงการเป็นประตูเลยส่วนในอีกลูกนึงที่เสียนะผมมองว่าเป็นจังหวะที่มันควรจะใส่สกอร์ให้ได้ก่อนหน้านี้นะครับเกมรับก็ ถือว่าลูกนี้ไม่ได้อยากจะโทษอะไรมากเท่าไหร่นะครับภาพรวมครึ่งแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทางฝั่งโซเนี่ยก็ไม่ได้มีใครโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับ ส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังลงมานะครับก็เปลี่ยนตัวยกชุดกันทั้งคู่นะครับโดยฝั่งบาร์เซโลนาเนี่ยก็เป็นชุดสำรองส่วนใหญ่นะครับโดยประตูเป็นเชสนี่หลัง4เป็น4คนนะครับเคลาดมาตินคู่คริสเตนเซนนะครับแบ็กซ้ายเป็นเจฟโจเฟรดตอเรนแบ็กขวาเฮกเตอร์ฟอร์ด กลาง3คนกาบี้คู่กาซาโดนะครับกลางรุกเป็นเฟอร์มินโลเปสปีกซ้ายแดดฟอร์ดปีกขวาบัตจี้และศูนย์หน้าตัวเป้าเฟรานตอเรสนะครับ ก็เกมในช่วงครึ่งหลังเนี่ยก็ต้องบอกว่า ทางฟลิกน่าจะไปกำชับมานะครับว่าอย่าพยายามอย่าเสียประตูให้ง่ายเหมือนในช่วงครึ่งแรกนะครับที่2ประตูเนี่ยมันน่าจะเสียให้ได้น้อยกว่านี้อะไรเงี้ยนะครับลงมาเนี่ยก็ดูจะโอเคแล้วก็ พูดถึง part เกมรุกเนี่ยผมมองว่า ก็ต่อเนื่องกันได้ดีนะครับถ้าเทียบครึ่งแรกครึ่งหลังเนี่ยโดยบรรดาตัวสำรองต่างๆเนี่ยก็พยายามฉายฟอร์มกันเพื่อที่จะไปเบียดตัวจริงให้ได้ค่อนข้างที่โอเคเลยนะครับโดยมาไล่ประตูกันเนี่ยก็ ลูกแรกในช่วงครึ่งเวลาหลังมาในนาทีที่55นะครับจากจังหวะกาบี้นะครับจ่ายให้กับอันเดรสคริสเตนเซนกองหลังเติมมาบริเวณหัวกะโหลกกรอบเขตโทษตรงนี้ได้ยิงไกลเข้าไปนะครับถือว่าสวยเลยในจังหวะนี้นะครับเป็นกองหลังแต่ก็ทำประตูได้ในจังหวะนี้เป็น 4-2 นะครับส่วนลูกที่5นะครับมาในนาทีที่73จากจังหวะโจเฟรตอเรนนะครับดาวรุ่งแบ็กซ้ายวันนี้ก็มาจ่ายแล้วก็เป็นเฟรันตอเรสรับหน้าที่ไปยิงต่อเป็นลูกที่5ให้กับบาร์เซโลนานะครับส่วนเกมหลังนั้นเนี่ยคือสกอร์ค่อนข้างไหลเลยนะครับ3นาทีถัดมามีประตูที่6จากเคราร์ดมาตินนะครับจ่ายแล้วก็กาบี้นะครับที่ได้แอสซิสต์ไปแล้วในเกมวันนี้รับหน้าที่เป็นคนยิงบ้างนะครับจังหวะนี้ก็พลิกบอลหลบกองหลังโซแล้วก็ไปยิงนะครับเป็นลูกที่6ไปนะครับซึ่งณเวลานั้นเนี่ยมันก็ช่วงห่าง4ประตูแล้วนะครับทำให้ ทางบาร์เซโลนาเนี่ยก็อาจจะผ่อนคันเร่งลงมาบ้างนะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยก็เหมือนจะดีแล้วนะครับว่าไม่เสียประตูแต่จนแล้วจนรอดเนี่ยก็ด้วยความห่างของสกอร์มันก็ทำให้เกิดการเสียประตูอีกจนได้นะครับนาทีที่ 86 ดูกันซิชนะครับเป็นตัวสำรองของโซเนี่ยแทงแล้วก็เป็นจุงฮันมินนะครับที่หลุดไปยิงนะครับเป็นการไล่มาเป็น 3-6 ลดเหลือความห่าง 3 สกอร์นะครับโดยลูกนี้เนี่ยก็ต้องเป็นบอกว่าเป็นเอฟเฟกต์จากการที่ high line หลังดันสูงเนี่ยมันก็จะอาจจะเกิดลักษณะแบบนี้ซึ่งบาร์เซโลนาเนี่ยก็ยังคงจะแก้ไม่ได้นะครับแต่ก็มันเป็นวิธีที่เขาเล่นแหละครับคือ เกมของบาร์เซโลนาเนี่ยคือเขาบุกเพื่อเอาบอลได้เสียนะครับดังนั้นจะมีช็อตแบบนี้บ้างเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับแต่ถ้าทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะแก้ ให้ได้ลดลงอะไรเงี้ยนะครับ ลูกนี้ก็ถือว่าโดนไปส่วน แต่อย่างนั้นเนี่ยก็คือบาร์เซโลนาก็ไม่ปล่อยให้เกมมันมีโอกาสไล่มาตีตื้นกว่านี้นะครับพวกเขาก็มายิงแซงออกไปได้อีกทันควันเลยนาที 88 เป็นแรดฟอร์ดนะครับที่ได้จ่ายลูกนี้แล้วก็เป็นเฟรานตอเรสหลุดไปยิงลูกที่ 2 ให้กับตัวเองและเป็นลูกที่ 7 กับเกมวันนี้ของบาร์เซโลนานะครับนอกจากลูกนี้แล้วเนี่ยก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพิ่มเติมนะครับเป็นว่าบาร์เซโลนาก็ชนะโซไป 7-3 นะครับโดยมาลงรายละเอียดชุดครึ่งหลังหน่อยถือว่า วันนี้ในบรรดาตัวสำรองที่โชว์ฟอร์มได้น่าสนใจก็จะมีคริสเตนเซ่นนะครับที่เป็นกองหลังที่วันนี้ยิงประตูด้วยแล้วก็ภาพรวมในการเล่นเกมรับนะผมว่าโอเคในเกมนี้นะครับถือว่ามีโอกาสที่จะกลับมาลุ้นเบียดกับตัวหลักอยู่แล้วอย่างเอนยิโกมาติเนสกับทางเปากูบาซี่ก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าอาราโคยังไม่คืนฟอร์มเดิมนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาปีถ้าเขายังไม่ย้ายไปไหนเนี่ยก็ต้องเบียดกับพวกนี้ให้ได้แหละครับในวันนี้ถือว่าเป็นการเรียกยิงเรียกความมั่นใจให้กับเขาไปนะครับส่วนเฟรันตอเรสนะครับวันนี้ลงเป็นตัวสำรองก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับคือปีที่แล้วเนี่ยก็ลงมาแทนเลวานดอฟสกี้ช่วงที่มีอาการบาดเจ็บเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีเรื่อยๆนะครับแม้ว่าจะมาหายๆก็ตาม อย่างวันนี้ เขาก็โชว์มาตรฐานให้เห็นอยู่นะครับว่าเวลาที่เขาลงเนี่ยมันมักจะมีผลผลิตเป็นสกอร์หรือแอสซิสต์อย่างสม่ำเสมอนะครับตอเรสวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่เขาทำได้นะครับส่วนในเกมรุกคนอื่นๆนะครับบัตจี้วันนี้ก็อาจจะเงียบไปหน่อยนะครับหลังที่เปิดประเดิมเกมแรกโกเบเนี่ยลงมายิงได้เลยนะครับวันนี้บทบาทไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ส่วนทางฝั่งแรดฟอร์ดเกมที่2ของเขานะครับในการที่หลังจากที่เพิ่งย้ายมาจากแมนยูในการมาที่นี่นะครับ ภาพรวมผมมองว่ายังคงทรงๆคล้ายแบบเดิมอยู่นะครับก็คือจังหวะการเล่น 1-1 อะไรเนี่ยยังดูจะต้องหาจังหวะที่เขาเคยเป็นอีกพอสมควรนะครับแต่วันนี้ลูกจ่าย killer pass อะไรเนี่ยก็ยังได้เห็นเหมือนกันกับโกเบอยู่นะครับอย่างวันนี้ก็มีลูกที่ยิงลูกสุดท้ายนะที่เฟรานยิงเนี่ยเขาก็เป็นคนที่ทำเกมรุกขึ้นมาได้นะครับ ก็นั่นแหละครับ เลยอ่ะยังอาจจะยังไม่ได้ perfect สำหรับแรดฟอร์ดนะครับยังไม่เห็นร่างที่เขาเคยเป็นแต่ก็ ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ในมุมของผมนะครับก็ถือว่ายังอุ่นใจได้สำหรับบาร์เซโลนาในตอนนี้เพราะว่า ใน 4 ตัวเลือกแรกเนี่ยฟอร์มยังดีกันหมดไม่ว่าจะเป็นลาฟินยายามาลเลวานแล้วก็มีตอเรสเป็นตัวเลือกที่4นะตอนนี้ที่โอเคนะครับดังนั้นแรดฟอร์ดถ้าฟอร์มยังไม่มาช่วงนี้ไม่เป็นไรนะครับก็ค่อยๆเรียกฟอร์มกลับมาก็ได้แต่ก็ต้องอย่านานเกินไปนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเหนื่อยทั้งกับตัวเองแล้วก็ กับทางบาร์เซโลนาในระยะยาวด้วยนะครับเพราะว่าบาร์เซโลนาก็ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ในหลายๆรายการนะครับแล้วก็แรชฟอร์ดเนี่ยในอนาคตของเขาถ้าสมมติว่าเล่นกับบาร์เซโลนาไม่ปังอีกเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีทีมไหนเอาเขาอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ากับแมนยูเนี่ยก็แทบจะไม่มีอนาคตแล้วนะครับแล้วก็ อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยก็ถือว่าจะเป็นโอกาสที่เขาบอกว่าโอกาสทองครั้งหนึ่งในชีวิตเขาแล้วล่ะครับเพราะว่ามีตัวรุกระดับพระกาฬรออยู่เต็มเลยนะครับถ้าเขายังโชว์ฟอร์มไม่ได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหนื่อยแหละครับ ภาพรวมเกมรุกประมาณนี้นะครับส่วนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยก็ผมมองว่า ถ้าเทียบกับชุดในครึ่งแรกเนี่ยผมชอบครึ่งแรกมากกว่าที่เป็นเปดีเดยองนะครับครึ่งหลังถามว่าดีไหมก็โอเคนะครับแต่ชุดนั้นแน่นอนกว่าวันนี้ก็ตามมาตรฐานของชุด2นะครับกาซาโดกับกาบีนะครับ ส่วนใน part ของอาเคลัดมาตินเล่นเซนเตอร์นะครับปกติฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาจะเป็นแบ็กซ้ายแต่ในช่วง pre-season นี้เนี่ยทางฮันซี่ฟลิกเนี่ยเลือกใช้โจฟรีตอเรนก่อนนะครับวันนี้พอจะได้เห็นทอเรนมากขึ้นนะครับในบทบาทที่มีส่วนร่วมกับเกมเพราะโดยปกติเนี่ยอย่างเกมที่ผ่านมายังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่อย่างวันนี้ มีจังหวะที่ทอเรนเนี่ย มาจ่ายให้ได้ assist ให้กับเฟรานด้วยนะครับเริ่มเห็นกับแล้วครับว่าเขามีส่วนร่วมกับเกมที่เรียกว่าความเข้าใจเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะดีอยู่นะครับตามสไตล์ลามาเซียแต่ถ้าถามว่าไม่เทียบกับเคดัดมาตินนะผมมองว่ามาตินจะเป็นพวกเปิดบอลได้ดีกว่าแต่ก็เกมรับอาจจะ ยังต้องปรับอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ผมคิดว่าเบียดกันสนุกอยู่2คนนี้มาตินแล้วก็ทอเรนในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับฤดูกาลนี้ดูกันยาวๆส่วนทางฝั่งเฮกเตอร์ฟอร์ดนะครับก็ยังดูสู้คุนเด้ไม่ได้นะครับก็ ถ้าพูดถึงก็เป็นตัวสำรองเนี่ยผมว่าอาจจะยังสู้เอริกกาเซียไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่าปีนี้จะปล่อยยืมหรือว่าให้อยู่ใน squad เพื่อพัฒนาตัวเองกับทีมรุ่นพี่ต่อไปนะครับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ฝั่งโซในครึ่งหลังนะครับผมมองว่ามันก็ไม่มีอะไรมากครับเพราะว่าเป็นชุดสำรองพวกเขาผมมองว่าครึ่งแรกเนี่ยชุดพวกเขาเข้มข้นกว่า ก็เลยจะไม่ลงรายละเอียดอะไรพวกเขามากนะครับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้ไปละกันนะครับ ก็ คลิปวันนี้ก็คิดว่าขอจบไปที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครฟังมาถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ